ความหายนะของเที่ยวบินนี้ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่วิทยุของทางหอบังคับการพบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้หายไปจากจอเรดาร์อย่างไม่ทราบสาเหตุ และไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะพยายามติดต่อสื่อสารกับเครื่องบินลำนี้ทุกวิถีทาง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไร้ซึ่งวี่แววสัญญาณการติดต่อกลับมาของเครื่องบินเลยแม้แต่น้อย และหลังจากที่ได้ทำการสืบสวนรวบรวมหลักฐานต่างๆนานา รวมถึงผลจากการทดสอบระบบของเครื่องยนต์ ต่อมาคณะกรรมการสอบสวนกรณีอันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุของอากาศยานในราชอาณาจักรไทย ก็ได้ลงความเห็นสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้อย่างเป็นทางการโดยมีใจความประมาณว่า หนึ่งในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมทางเครื่องบินครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่แม้ว่าวันเวลาจะผ่านล่วงเลยมามากกว่า 30 ปีแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นที่จดจำและถูกพูดถึงกันอยู่เสมอ ซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์เครื่องบินตกของสายการบินที่มีชื่อว่า LaudaAir ที่ได้ตกปะทะลงสู่พื้นดินอย่างรุนแรงในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี และอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้น บทสรุปและการสืบสวนครั้งนี้จะลงเอยเช่นใดเดี๋ยววันนี้ทางผมก็จะอาสาพาเพื่อนๆทุกคนย้อนเวลากลับไป เพื่อให้ได้รับรู้ถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เป็นที่มาของสถานที่อนุสรณ์สุสานเลาดาแอร์สุสานเครื่องบินของประเทศไทย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ สุสานเลาดาแอร์คือสถานที่ที่ทางอุทยานแห่งชาติพุเตยอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีได้ทำการสร้างอนุสรณ์ไว้รำลึกถึงเหตุการณ์อันน่าสลดครั้งใหญ่ของประเทศไทย เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณตรงส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนพื้นที่ในอดีตเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว ที่เคยเกิดเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารของสายการบินเลาดาแอร์สายการบินสัญชาติออสเตรีย ได้ประสบอุบัติเหตุและตกลงตรงตำแหน่งบริเวณดังกล่าว จนทำให้กัปตัน ลูกเรือ ผู้โดยสารทุกคน รวมทั้งสิ้น 223 ชีวิต ต้องมาพบจุดจบณบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงต้นตอที่มาของโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกในครั้งนี้นะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร รวมถึงในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้น สถานการณ์เป็นเช่นไร ก็คงต้องเล่าย้อนกลับไปในค่ำคืนของวันที่ 26 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2534 โดยในตอนนั้นเครื่องบินโดยสาร Boeing 767 เที่ยวบิน NG 004 ของสายการบิน LaudaAir ได้ทำการเริ่มต้นออกเดินทางที่ฮ่องกงมายังกรุงเทพมหานคร และจะทำการออกเดินทางต่อไปลงจอดสิ้นสุดการเดินทางที่กรุงเวียนนาเมืองหลวงของประเทศออสเตรีย และในช่วงเวลาค่ำคืนนั้น ณ ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เครื่องบิน Boeing 767 ลำดังกล่าว ก็ได้ออกเดินทางพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างปกติ ตามเวลาที่กำหนดหลังจากที่ได้ทำการลงจอดเพื่อรับผู้โดยสารเพิ่ม เติมน้ำมัน ตรวจเช็คสภาพเครื่องบิน และไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่หลังจากที่เครื่องบินออกเดินทางไปได้เพียงแค่ประมาณ 16 นาที ในช่วงเวลา 23:18 นาที ความหายนะของเที่ยวบินนี้ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่วิทยุของทางหอบังคับการพบว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้หายไปจากจอเรดาร์อย่างไม่ทราบสาเหตุ และไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะพยายามติดต่อสื่อสารกับเครื่องบินลำนี้ทุกวิถีทาง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไร้ซึ่งวี่แววสัญญาณการติดต่อกลับมาของเครื่องบินเลยแม้แต่น้อย ทางหอบังคับการจึงได้ทำการประสานงานแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยในพื้นที่ เพื่อได้ทราบว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งหายไปจากจอเรดาร์ ซึ่งพวกเขาก็ได้คาดการณ์กันว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนี้ น่าจะหายไปตรงตำแหน่งบริเวณอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับเมื่อได้ทราบเรื่องก็ไม่รอช้า พวกเขาก็รีบทำการกระจายกำลัง เพื่อช่วยกันออกสำรวจตามหาเครื่องบินที่หายไปอย่างทันที และเมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเดินทางมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ ก็มีเพลิงลุกไหม้อยู่บนภูเขากระจัดกระจายเป็นหย่อมๆ และเมื่อเห็นดังนั้น พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเครื่องบินโบอิ้ง767 ที่พวกเขากำลังตามหากันอยู่นั้น ได้เกิดการระเบิดและตกร่วงหล่นกระแทกลงสู่พื้นดินเป็นที่เรียบร้อย และแม้ว่าปาฏิหาริย์การรอดชีวิตของผู้คนบนเครื่องบินนั้น จะดูเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ทางเจ้าหน้าที่หลากหลายฝ่ายนะครับก็ได้ทำการประสานงานรวบรวมกำลังคนหลายชีวิต เพื่อเข้าสู่พื้นที่กู้ซากเครื่องบินและออกตามรอยค้นหา เพื่อหวังว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้กันอย่างสุดกำลัง แต่เนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลากลางคืน ไร้ซึ่งแสงสว่างใดๆ รวมถึงจุดเกิดเหตุเป็นผืนป่ารกทึบเข้าถึงได้ยาก จึงทำให้การที่จะเข้ากู้ซากช่วยชีวิตผู้คนในที่เกิดเหตุนั้น เป็นไปอย่างยากลำบากมากๆ แต่ทางเจ้าหน้าที่หลากหลายชีวิตนะครับ ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือชีวิตผู้คนกันอย่างสุดกำลัง จนถึงช่วงเวลาเช้า พวกเขาจึงได้พบว่าเศษซากเครื่องบินโบอิ้ง767 และร่างกายของผู้คนบนเครื่องบิน ได้กระจัดกระจายแผ่วงกว้างไปทั่วผืนป่า และกินพื้นที่เป็นวงกว้างมากกว่า 3 ตารางกิโลเมตร และข้อสรุปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่พวกเราทราบกัน ก็คือกัปตัน ลูกเรือ ผู้โดยสารรวมทั้งสิ้น 223 ชีวิต เสียชีวิตทุกคน ไร้ซึ่งผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียวครับ แต่เรื่องที่สร้างความสลดไปมากกว่านั้น และทำให้เรื่องราวในครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วทั้งโลกก็คือ หลังจากที่เหตุการณ์เครื่องบินตกเกิดขึ้น ในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่นาน ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนมากมายหลายชีวิต ได้บุกรุกเข้ามายังพื้นที่จุดเกิดเหตุ เพื่อขโมยเศษซากโลหะของเครื่องบิน รวมถึงสิ่งของมีค่าจากเศษซากร่างกายของผู้เสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ กำไล แหวน นาฬิกาหรู เงินสด หรือสิ่งของมีค่าต่างๆ มากมาย เพื่อนำไปขาย จึงทำให้ณจุดเกิดเหตุในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลวุ่นวายทำให้เกิดความยากลำบาก และเป็นอุปสรรคต่อการรวบรวมหลักฐาน ในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก การกระทำของชาวบ้านผู้คนกลุ่มนี้นะครับ ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยผู้คนและสื่อจากทั่วทั้งโลก และเป็นที่มาของฉายาฝูงแร้งมนุษย์ ที่ผู้คนทั่วทั้งโลกต่างเรียกประณามการกระทำในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผู้โดยสารในเที่ยวบินนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้คนที่มีฐานะมั่งคั่งและบุคคลสำคัญอันหลากหลายของทั้งไทยและต่างประเทศทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นดร.ไพรัตน์เดชรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าพงแก้วณลำพูน ผู้ซึ่งบุกเบิกกิจการผ้าไหมในภาคเหนือ และเป็นผู้ก่อตั้งหอการค้าประจำจังหวัดลำพูน รวมถึงนายโดนัลด์แม็กอินทอส สมาชิกอาวุโสขององค์กรสหประชาชาติ ผู้ซึ่งเป็นแกนนำในการต่อต้านยาเสพติดก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารบนเครื่องบินลำนี้เช่นกัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่บนเครื่องบินโดยสารลำนี้จะเต็มไปด้วยทรัพย์สินและเงินสดจำนวนมากมาย จนทำให้มีผู้คนชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง บุกรุกเข้ามายังพื้นที่เพื่อทำการขโมยสิ่งของเหล่านี้กันอย่างชุลมุน และในช่วงเวลาต่อมานายนิกิเลาดาเจ้าของสายการบินที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ ก็ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุทันทีหลังจากที่เขาได้ทราบข่าว เพื่อทำการช่วยเก็บชิ้นส่วนรวบรวมหลักฐานในการสืบสวน แถมเขายังช่วยออกตามหาผู้คน เพื่อหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยตัวเขาเองอีกด้วยครับ เราตัดสลับกลับมาดูความคืบหน้าทางฝั่งของการสืบสวนกันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ทราบกันว่าเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนี้ ไร้ซึ่งผู้รอดชีวิตแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เหล่าทีมสืบสวนนะครับยังคงต้องดำเนินการหาคำตอบกันต่อไป ก็คืออะไรที่เป็นต้นตอสาเหตุที่ทำให้โศกนาฏกรรมเครื่องบินตกในครั้งนี้เกิดขึ้น และถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ และมันเป็นฝีมือของใครกัน โดยเริ่มต้นนะครับทางทีมสืบสวนได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเครื่องบินโบอิ้ง767 อาจจะโดนจี้ปล้น หรืออาจจะโดนลอบวางระเบิดระหว่างการบินจากผู้ไม่หวังดีก็เป็นได้ เนื่องจากว่ามีการคาดการณ์กันว่ามีความเป็นไปได้ ที่ผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ อาจจะมีจุดประสงค์ต้องการจบชีวิตนายโดนัลด์แม็กอินทอส เพราะอาจจะมีการขัดแย้งกันด้านผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจ บวกกับเหตุผลที่ว่าในช่วงเวลาที่เครื่องบินหายไปจากจอเรดาร์นะครับ ชาวบ้านและผู้คนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ ก็ต่างให้ปากคำเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาได้ยินเสียงระเบิดและเห็นลูกไฟขนาดยักษ์ตกมาจากฟากฟ้า ประกอบกับเหตุผลที่ว่าเครื่องบินโบอิ้ง767 ที่ใช้ในการเดินทางครั้งนี้ เป็นเครื่องบินที่มีสภาพใหม่ และมีอายุการใช้งานได้เพียงแค่ 2 ปีกว่าๆเท่านั้น จึงเป็นเรื่องที่มีโอกาสน้อยมากๆ ที่ระบบเครื่องยนต์ของเครื่องบินลำนี้จะเกิดปัญหาขัดข้องขึ้นมาได้ แต่ข้อสันนิษฐานทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็ถูกปัดตกลงไป เพราะเนื่องจากว่าหลักฐานต่างๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่รวบรวมได้จากจุดเกิดเหตุนั้น ไม่พบร่องรอยวัตถุระเบิดเลยแม้แต่น้อยครับ รวมถึงไม่ได้ลองทำการตรวจสอบสภาพเศษซากของเครื่องบินในที่เกิดเหตุ ก็พบว่าลักษณะฉีกขาดของตัวเครื่องบินนั้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการระเบิดอย่างแน่นอน และเมื่อได้ทำการเช็คประวัติของผู้คนบนเครื่องบินทั้งหมดนะครับ ก็พบว่าไม่มีใครที่ดูมีแนวโน้มจะมีความขัดแย้ง หรือมีเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้เลยแม้แต่น้อยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อยังไม่ได้ข้อสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ การสืบสวนการเก็บหลักฐานเพื่อไขปริศนาในครั้งนี้ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป จนในที่สุดทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถกู้ซากของกล่องดำอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจสำคัญในการบันทึกข้อมูลต่างๆ ของเครื่องบินขณะเกิดเหตุเอาไว้ได้ พวกเขาจึงได้ทำการจัดส่งกล่องดำหลักฐานชิ้นสำคัญที่ว่านี้ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญของประเทศสหรัฐอเมริกาถอดรหัสข้อมูลที่บันทึกเอาไว้ได้ในทันที และเมื่อทางทีมสืบสวนนะครับได้ข้อมูลจากการแกะรหัสข้อมูลจากกล่องดำมาได้ ซึ่งเป็นข้อมูลเสียงบันทึกสนทนาระหว่างกัปตัน และผู้ช่วยนักบินในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ รวมกับข้อมูลหลักฐานต่างๆก่อนหน้านี้นะครับที่สามารถเก็บได้จากจุดเกิดเหตุ จึงได้มาซึ่งข้อสันนิษฐานบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ว่าในช่วงก่อนที่เครื่องบินโบอิ้ง767 จะกระแทกดิ่งลงสู่พื้นดินจนแหลกละเอียดนั้น มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น เริ่มต้นกันด้วยในช่วงเวลา 23:02 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เครื่องบินได้เริ่มออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมือง ในช่วงเวลานั้นการเดินทางและการติดต่อสื่อสารระหว่างกัปตันและเจ้าหน้าที่วิทยุหอบังคับการภาคพื้นดิน ก็เป็นไปอย่างปกติ จนกระทั่งเครื่องบินได้ออกเดินทางมาเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้น ไฟสัญญาณแจ้งเตือนว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ฝั่งปีกซ้าย ที่เรียกกันว่า Thrust Reverser ก็เกิดทำงานขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่เดิมทีอุปกรณ์ชิ้นนี้จะไม่สามารถทำงานขึ้นได้ ในขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า และผลจากการทำงานอย่างผิดปกติของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ Thrust Reverser ตัวนี้เองครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะในครั้งนี้ และส่งผลทำให้ผู้คน 223 ชีวิต ต้องมาพบจุดจบในเที่ยวบินนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับทางผมก็ต้องขออธิบายเพื่อนๆที่กำลังฟังเรื่องราวนี้ ให้ได้เข้าใจถึงหลักการการทำงานของอุปกรณ์ Thrust Reverser กันสักเล็กน้อยครับ เพื่อได้เข้าใจว่าเพราะเหตุใดที่เพียงแค่อุปกรณ์ชิ้นเดียวเกิดทำงานขึ้นอย่างผิดปกติ มันถึงได้สร้างหายนะ สร้างความสูญเสียให้แก่ชีวิตผู้คนได้มากมายขนาดนี้ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วนั้น เครื่องยนต์บริเวณปีกทั้งสองข้างของเครื่องบิน จะทำงานโดยการเป่าลมผลักดันอากาศไปข้างหลัง เพื่อให้เกิดแรงยก และทำให้ตัวเครื่องบินเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ตามปกติที่พวกเราเคยเห็นกัน แต่เจ้าตัวอุปกรณ์ Thrust Reverser ที่ว่านี้ จะมีหน้าที่คอยเปลี่ยนทิศทางของอากาศ จากเดิมที่ถูกดันไปข้างหลัง ให้ดันไปในทิศตรงกันข้ามแทน เพื่อให้เครื่องบินเกิดการชะลอความเร็วลง หรือเหมือนกับการเบรกเครื่องบินนั่นเองครับ และโดยปกติแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้ จะทำงานก็ต่อเมื่อล้อของเครื่องบินสัมผัสพื้น หรือกำลัง landing ลงจอดเพียงเท่านั้น ซึ่งเมื่อเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้เกิดทำงานขึ้นระหว่างการบินอย่างกระทันหัน มันก็ส่งผลทำให้ความเร็วของปีกทั้งสองข้าง มีความเร็วที่ไม่สมดุลกัน จนทำให้เครื่องบินเสียการควบคุม และมีทิศทางดิ่งปักลงสู่พื้นดินด้วยความเร็วสูง และเนื่องจากว่าโครงสร้างของเครื่องบิน Boeing 767 ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับแรงดันอากาศมากมายมหาศาลเช่นนี้ จึงทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องบินค่อยๆฉีกแยกออกจากกันเป็นส่วนๆ ก่อนที่จะตกกระแทกลงสู่พื้นที่อุทยานแห่งชาติพุเตย อย่างกระจัดกระจายในที่สุด และถึงแม้ว่าจากหลักฐานต่างๆนะครับจะค่อนข้างชี้ชัด และทำให้ทีมสืบสวนมั่นใจว่าจุดเริ่มต้นของหายนะในครั้งนี้ เกิดจากการทำงานผิดปกติของอุปกรณ์ Thrust Reverser อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงต้องดำเนินการทำการสืบสวนต่อไป เพื่อได้ทราบว่าเพราะเหตุอะไรกัน ที่ทำให้การทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ เกิดการขัดข้องและผิดปกติขึ้นมาได้ เพื่อจะได้หาข้อสรุป และวิธีการป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุเช่นนี้ เกิดขึ้นมาได้อีก และแล้วหลังจากที่ทำการสืบสวนกันมาเป็นเวลาต่อเนื่องประมาณ 9 เดือน เจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ก็ได้พยายามหาสาเหตุกันอย่างสุดความสามารถ ด้วยวิธีการต่างๆ นานา จึงได้ข้อสรุปกันว่าการทำงานผิดปกติของอุปกรณ์ Thrust Reverser นี้อาจจะเกิดขึ้นจากระบบไฟฟ้าของเครื่องบิน ที่มีการลัดวงจรขึ้น เนื่องจากผลจากการทดสอบอย่างละเอียดพบว่า เมื่อได้จำลองทำการให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้น 599 ครั้ง จะมีเพียงแค่1ครั้งที่อุปกรณ์ Thrust Reverser เกิดทำงานขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความผิดพลาดเช่นนี้ จะมีโอกาสเกิดขึ้นหากตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมีโอกาสเพียงแค่ 0.16%เพียงเท่านั้น แต่ความโชคร้ายก็คือ เครื่องบินในเที่ยวบินนี้ดันเป็นหนึ่งใน 0.16%อันน้อยนิดที่มีโอกาสเกิดความผิดพลาด และหลังจากที่ได้ทำการสืบสวนรวบรวมหลักฐานต่างๆ นานา รวมถึงผลจากการทดสอบระบบของเครื่องยนต์ ต่อมาคณะกรรมการสอบสวนกรณีอันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุของอากาศยานในราชอาณาจักรไทย ก็ได้ลงความเห็นสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้ อย่างเป็นทางการโดยมีใจความประมาณว่า อุบัติเหตุการตกของเครื่องบินโบอิ้ง767 เที่ยวบินที่ NG 004 ของสายการบินเลาดาแอร์ในครั้งนี้ เกิดจาก Thrust Reverser ของเครื่องยนต์ฝั่งซ้าย ได้เกิดทำงานขึ้นอย่างกระทันหัน ระหว่างที่เครื่องบินกำลังบินอยู่บนน่านฟ้า โดยที่นักบินไม่ได้ทำการบังคับ จึงทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม และตกลงสู่พื้นดินในที่สุด บทเรียนของหายนะในครั้งนี้ ได้ทำให้วงการอุตสาหกรรมการบินต้องสั่นสะเทือน และเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากว่าองค์กรการบินนานาชาติ ได้มีการออกคำสั่งให้ผู้ผลิตเครื่องบินต่างๆ หลายพันลำทั่วโลก ที่ใช้ระบบการทำงาน Thrust Reverser แบบดังกล่าว ต้องมีการออกแบบเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของ Thrust Reverser เพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างเด็ดขาด รวมถึงยังได้มีการออกแบบพัฒนากล่องดำของเครื่องบิน ให้มีความทนทานแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อให้สามารถเก็บหลักฐานข้อมูลสำคัญ ที่มีประโยชน์ต่อการสืบสวน เนื่องจากว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ อุปกรณ์กล่องดำของเครื่องบิน สามารถกู้ข้อมูลได้เพียงแค่ ไฟล์เสียงบันทึกการสนทนาในห้องนักบิน ส่วนข้อมูลบันทึกการทำงานของระบบเครื่องยนต์นั้น ได้ถูกทำลายไปเนื่องจากแรงกระแทก และความร้อนจากเปลวไฟ จึงทำให้การสืบสวนหาสาเหตุในครั้งนี้มีความซับซ้อน และกินเวลานานหลายเดือน กว่าจะได้ข้อสรุปมานั่นเองครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังและมีส่วนสำคัญในการสืบสวน และการเปลี่ยนแปลงวงการอุตสาหกรรมการบินในครั้งนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนิกิเลาดาเจ้าของสายการบินเลาดาแอร์ที่คอยดำเนินการติดตามผล ประสานงานการสืบสวน อุบัติเหตุในครั้งนี้อย่างเต็มที่ด้วยตัวเขาเองอยู่เสมอ เนื่องจากว่าการสืบสวนในครั้งนี้ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ นานามากมาย แต่นายนิกิเลาดาก็ได้เข้ามาดำเนินการ จนทำให้การสืบสวนครั้งนี้สามารถไขกระจ่าง และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาความปลอดภัยของอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังถือเป็นโศกนาฏกรรมทางเครื่องบินครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ที่ณสุสานเลาดาแอร์ได้มีการจัดพิธีรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ทุกๆวันที่ 26 พฤษภาคมของทุกปี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์อันน่าสลดที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยบ้านเมืองของเราอีกด้วยครับ และสำหรับเนื้อหาเรื่องราวโศกนาฏกรรมเลาดาแอร์ที่ทางผมได้ทำการรวบรวมเนื้อหามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันก็มีประมาณนี้แหละครับ และถ้าหากเนื้อหาตรงจุดไหนมีการตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใด ทางผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงจุดไหนนะครับอยากจะเสริมแบ่งปัน ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกนะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวอันน่าสนใจตอนต่อไป สุดท้ายนี้ผม chopin TalkEngine ก็คงต้องลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ